บ่นอะไรฮะบ่นอะไรฮะ มองไม่เห็น damage อ่ะ
เห็นเนี่ยพันกว่า2,000 1,100
โอ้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  ล้มเอก
เฮ้ยเฮ้ยโดนไฟลวกเว้ย <laughs> โอ้ยมันยิงไอ้นี่มันยิง <laughs> โดนไฟลวกเฉยเลย
แอก
หลบไม่ทัน
ลบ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 
มันหลบยาก
หลบยากมันยิงในแนวหน้าเลย
มันไล่ก็แบบไล่ไวด้วยนะ
เออ
โอ้ พี่หนึ่งดูนะครับ พี่ก๊อฟฮิวแทนก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยผมอะไรเนี่ย
พี่ก๊อฟฮิวขอแทนหน่อยครับ
โอเคฮิวแล้วฮิวแรงขึ้นแล้วเนี่ย ปรับฮิวแล้วโอ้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 ยไล่แล้วมันไล่เป็นดาวเอ้ยเป็นวงแดงอ่ะ
โอ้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  ล้มอีกแล้ว
มันไล่ skill อะไรไม่รู้
ไม่ มันวิ่งออกไม่ทันนะครับจริงๆ
โอเคซัดเลยเฮ้ยลูกหาใครเอ่ย
ขวัญมองเอ้ยล้มขวัญล้ม พี่หนึ่งวิ่งเข้ามาครับไปไหนล่ะ
ข้างขาวหาย
อ้าวตายไปแล้วเหรอ
ไม่ตายนี่ไงเขายืนอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเอานะยิงช่วยยิงกันนะ
โอ้โหอะไรวะแรงแรงอ่ะ
มันมีลูกมันช่วยด้วยไอ้เด็กคูล่าตัวเนี้ยเฮ้ยมันไล่แล้วไล่
โอ๊ย
หนีหนี
แล้วไล่แล้วลบ
มันวิ่งออกยากจริงๆนะ
เออ <laughs> มันไล่ไวอ่ะนี่เอาไล่แล้วไล่แล้ว
โอ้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 น่ะโดนอีกแล้วอ่ะ
ปืนล้มอีกแล้วล้มสองคนเลย
น็อตหนีก่อน หนีปั๊มเลือด
โอเคงั้นขวัญวิ่งไปวิ่งมา
โอเคฝันวิ่งวนได้
แล้วก็ใช้ปลาดึงสตันเอาแล้วกันนะครับ โอ้ยไกลไกลพี่หนึ่งไปโทษครับโทษโทษ
ไล่แล้ว
หนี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 
โอ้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 
ลูกเก็บลูกก่อน
เอาขวัญดึงละขวัญดึงละ อ๋อมันไม่อันนี้ มันไม่วิ่งออกจากจุดเลย เอางั้นขวัญก็ยืนอยู่ตรงนี้เอาดีกว่าไหมเผื่อว่า
ไล่แล้วอุ้ยเกือบวิ่ง
แล้วก็ใช้ดึงอันนี้เอา โอ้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  chain lightning chain lightning
ตายแล้วตายแล้ว
ได้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว
เออ ตายเนี่ยนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย